เพราะอะไรผมถึงอยู่นนทบุรีรู้ไหมของกินเยอะมากนะ ของกินร้านลับร้านดังอยู่นนทบุรีเยอะมากก๋วยเตี๋ยวเรือเริ่มต้น สิบแปด บาท เท่าที่ดูในรีวิวชามใหญ่ มีอีกอย่างที่น่าสนใจคือมีข้าวขาวัวด้วยเออเดี๋ยวผมผมพาไปดูวิวนี่อย่างนี้เลย คือวิว วิวหลักล้าน ผมบอกไงก็หลักล้านแถวเนี้ยแถวนนทบุรีไงก็หลักล้าน เคยเห็นใครทำไหมมีใครเคยทำไหม เขากล้าขายส้มตำในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมั่นใจในฝีมือเขาแล้วนะ ดูกะเพราปลาทูเขาให้มาหนึ่งตัวเลยทอดแล้วก็เอาไปผัดเครื่องแล้วมาราดที่ตัวปลาทูเนาะผมให้สโลแกนเขาใหม่ไหมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ได้มีดีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือ เอา จ่าต่อมาแล้วครับ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะจ่าต่อครับเมื่อกี้เดี๋ยวนี้ผมจะช่องจ่าต่อขึ้นชื่อแล้วนะรู้ป่ะ
ขึ้นว่า
นนทบุรีแมน
<laughs> เอาใกล้ๆอ่ะไม่ได้อะไรหรอก
เอาไกลๆกระทั่งอินเตอร์โค้ดบอกว่าจะต่อเข้าไปไหนไม่ไกลหรอกนอกจากนนทบุรีเพราะอะไรผมถึงอยู่นนทบุรีรู้ไหมของกินเยอะมากนะของกินร้านลับร้านดังอยู่นนทบุรีเยอะมากแล้วก็เราคิดคอนเทนต์แบบหนึ่งชั่วโมงออกอ่ะ
<laughs> ปึ๊บปั๊บ
<laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจฮะเราอยู่นนท์ก็จะถ่ายแถวนนท์เป็นหลักแล้วร้านนี้ร้านนี้เลยที่เรามาถ่ายวันนี้ผมจะไม่บอกชื่อร้านนะ ว่าร้านชื่ออะไรผมว่าทุกคนตอนนี้ทุกคนน่าจะเดาไม่ได้หรอกว่าร้านชื่ออะไรเป็นร้านแถวไหนยังไง น่าจะเดายากเพราะว่าผมยังไม่ได้เข้าไปที่ร้านเลยเนี่ยตอนนี้ทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์มาเอ้ย ร้านชื่ออะไรแต่ว่ามันค่อนข้างยาก
ยากตรงไหนเนี่ยป้ายอยู่นี่
แหมตลกที่คอมอะตลกแบบตลกโง่ๆอ่ะวันนี้เราอยู่แถวนนทบุรีซึ่งอยู่ใกล้บ้านคือใกล้บ้านมากห่างจากบ้านประมาณห้านาทีซึ่งเราไม่เคยรู้เลย มารู้อีกทีคือไถไถ TikTok ไถ TikTok ไว้นะครับแล้วก็มาเจอร้านนี้เราอยู่กันที่ตะแคงเรือเตี๋ยวเรืออยุธยาสิบแปดบาททำไมจะต่อมาร้านนี้แน่นอนนะเราบอกแล้วอาหาร local อาหารราคาถูกอาหารน่าสนใจนี่เลยฮะก๋วยเตี๋ยวตุ๊ก๋วยเตี๋ยวเรือเริ่มต้นสิบแปดบาทเท่าที่ดูในรีวิวชามใหญ่เท่าที่ไปดูเดินในร้านเมื่อกี้มันไม่ใช่มีดีแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือมีอีกอย่างที่น่าสนใจคือมีข้าวขาวัวด้วยน่าสนใจไหม
แล้วก็มีตามสั่งแปลกๆอยู่นะ
มีตามสั่งแปลกๆมีผัดเผ็ดพวงไข่ด้วยเออผมก็เลยมาลองเลยดีกว่าว่าเฮ้ยน่าสนใจอาหารถูกอาหารแปลก อาหารน่ารับทานเราไปดูในร้านไหม
แล้วก็วิว
เออเดี๋ยวผมผมพาไปดูวิวนี่อย่างนี้เลยคือวิว วิวหลักล้านผมบอกไงก็หลักล้านแถวเนี้ยแถวนนทบุรีไงก็หลักล้านเพราะที่มันแพง <laughs> ยังไงก็วิวหลักล้านคือถนนยังแพงเลยเพราะนั้นในนานเนี่ยตอนนี้ยังมีคือนนทบุรีอ่ะยังมีที่ที่สวยๆอยู่เยอะแล้วแถวยิ่งบ้านย่านบางบัวทองเนี่ยที่สวยๆมากเลยใครที่บอกว่าอกหักในช่วงนี้ผมอยากจะบอกว่าคุณอกหักจากผู้หญิงหนึ่งครั้งคุณไม่เสียใจฮะ ผมอกหักจากแมนยูมาทั้งฤดูกาลแล้ว ผมเจ็บกว่าเยอะฮะ ผมว่าแฟนแมนยูเข้าใจ อยู่ดีๆเป็นแมนยูไงวะเนี่ยผมว่าเป็น แฟนแฟนผีตัวยงตัวยงเลยพูดก็ว่าได้แต่ผมไม่ค่อยจะโพสอะไรเกี่ยวกับแมนยูนะเพราะว่าผมอาย
เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเห็นชอบใส่เสื้อเดี๋ยวนี้ไม่ใส่แล้วเหรอ
ไม่ไม่ล้างรถแล้วถึงเสื้อไม่ได้ข้างอีนิ้วไม่มีผมก็เลยเอาเสื้อไปเช็ดรถไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดมันดีฟอร์มดีค่อยมาซักใหม่เดี๋ยวไปดูก่อนพวกมาพูดไปแล้วก็เสียใจเปล่าๆ ร้านนี้จะมีก๋วยเตี๋ยวหนึ่งเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อหมูแยกหม้อชัดเจนก๋วยเตี๋ยวหมูเริ่มต้นสิบแปดบาทแล้วกับข้าวที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนี่เลยฮะเมนูข้าวขาหมู แต่มันไม่ได้มีข้าวแค่ข้าวขาหมูครับมีข้าวขาวัวด้วยน่าสนใจไหม
เคยกินไหมพี่
ไม่เคยไม่เคยจริงๆเลยเราพยายามจะไปถ่ายข้าวขาวัวหลายครั้งเลยไหมเราไม่เคยได้ไปเลยจนมาได้เจอร้านเนี้ยซึ่งครบเลยข้าวมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวขาวัวแล้วอีกอย่างที่น่าสนใจคือนี่ทุกคน นี่ฮะทุกคนมีหลายเมนูเลยแต่เราก็ไม่รู้นะวันนี้ยังมีไหมพวงไข่วันนี้มีพวงไข่ไหมครับ อ่า มีพวงไข่คือพวงไข่เนี่ยไม่ใช่แค่กะเพราไม่ใช่แค่ผัดเผ็ดเขามี พวกผัดกระเทียมอะไรเงี้ยด้วยนะ น่าสนใจไหมเป็นร้านที่ผมว่ารวม อาหารที่น่ารับประทานเนี่ยอยู่เยอะเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งกันเลยดีกว่า
จดจด
สั่งเมนูสั่งเมนูสิบแปดบาทกันไหมโฟ หมูสิบแปดเริ่มต้นนะครับพิเศษสามสิบห้าเนื้อธรรมดายี่สิบสามพิเศษสี่สิบง่ายๆเลย กระโอ้โหกะเพราปลาทู <laughs> มียันกะเพราปลาทูอ่ะเคยกินไหมโฟเคยกินกะเพราปลาทูไหม
ไม่เคย
ลองไหม
ได้
อ่ะกะเพราปลาทูแล้วก็ที่น่าสนใจเอาอะไรดีเนี่ยพวงไข่น่าสนใจนะ
ถ้าผัดกระเทียมมันจะกลิ่นมันยังยังอยู่เยอะเปล่า
ลองไหม
นะ
ลองไหมเพราะเราก็กินแต่ผัดเผ็ดถูกไหม
ใช่มันพอผัดเผ็ดมันดับไงแต่ถ้ากระเทียมเนี่ยมันจะไม่อืม
ลองดูสิดูว่าร้านเขาทำดีได้ดีไหมผัดผัดกระเทียมนะ นี่นี่เราอยู่กันตรง ขาวัวไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยเห็น
จริงๆเราง้างๆจะกินหลายรอบเลยเนาะ
หลายรอบที่เราจะไปดีขาวัว นี่นี่ไม่ได้ถือวิสาสะนะขอเจ้าของร้านเขาแล้วนะฮะนี่ฮะโอ้ยน่ากินนะโฟแล้วเขามีมีหลายอย่างนะคอหมูย่างหมูสเต๊ะเห็นไหม อุ้ยมันโคตรเยอะเลยหมูสเต๊ะมีกะเพราอะไรนะต้มตำหมูกรอบใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นว่าแวบเอาไหมโฟ ผมเพิ่มต้มตำหมูกรอบดีกว่าก็เดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะอาหารน่าจะไม่นานตอนนี้คนก็ค่อนข้างเยอะแล้วฮะจะต่อมาตอนไหนก็คนเยอะตอนนั้นเขาเรียกว่าตัวเงินตัวทอง ไม่ใช่หรอกผมมาตอนเที่ยง ไปไหนก็ไปตอนเที่ยงจนร้านพี่อ่านครั้งที่แล้วเป็นไงตอนนี้ร้านพี่อ่านนะยังด่าไม่หยุดเลยฮะ ไปถ่ายตอนไหนไม่ถ่ายไปถ่ายตอนเที่ยงเดี๋ยวเราไปรอกันที่โต๊ะดีกว่าไปฮะ มาแล้วครับทุกท่านนี่สิบแปดบาทฮะ น้อยไหมโฟคิดว่า
โอ้
ไม่น้อยนะ
มันอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดเนาะสิบแปดบาทแต่ผมว่าปริมาณ น่าคุ้ม
ก็ได้อะได้อะคุ้มอะผมบอกคุ้มเราลองชิมน้ำกันไหมไม่ได้ปรุงนะ ไม่เข้มเท่าไหร่เบาๆแต่ว่ามันโดยรวมเนี่ยเราคือแค่น้ำเนาะถ้าปรุงแล้วผมว่าโอเคก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ยปรุงง่ายเขาอาจจะไม่ได้ปรุงมาให้เราอะนะแต่ปรุงง่ายผมบอกเลยปรุงง่ายมาลองห้าสิบแปดบาทหมูนะครับที่ผมสั่งมาหมูนี่เป็นอย่างนี้เลยฮะ อืม ใครที่กินรสชาติจัดจ้านผมแนะนำให้ปรุงนะค่อนข้างค่อนข้างออกไปทางเบาเบาเลยแต่ก็ถือว่าโดยรวมก็ยังยังไม่ได้ขี้เหร่อะไรไปสิบแปดบาท
ใหญ่เนาะ
ได้อยู่นะ ว่าได้นะ อือหือ ตัวหมูตุ๋นดีตับก็ใหญ่ให้มา เมนูที่เราสั่งเพิ่มโบใจผมอะ ครับ
นึกว่าเขาจะสับมาใช่ไหม
<coughs> ใช่เอาพาวาทูใจผมคือมันจะเอาเนื้อมาแต่นี่เขาให้มาเป็นตัวฮะมาร้านนี้ข้อดีอะไรเลยไหมหลากหลายคุณมาเป็นครอบครัวคุณกินได้ทุกอย่าง
ใช่
เนาะมีพวกกระเทียมมีหมูสะเต๊ะมีลูกชิ้นปิ้งมีอาหารตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวมีเยอะนะนี่หลายอย่างมาก เรามาลองชิมเนื้อไหมโฟเนื้อก็ให้มาโอ้ไม่น้อยหรอกโฟ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ยี่สิบสามบาทนะครับถ้าเป็นเนื้อยี่สิบสามบาทนะเริ่มต้น พอเป็นน้ำเนื้อรู้สึกมีความหอมขึ้นมีความชัดขึ้น เฮ้ยพอเป็นเนื้อทำไมมีความชัดเจน ชามนี้สามสิบห้าบาทเท่ากับเล็กสองชามก็คุณก็ลองดูนะว่าคุ้มค่าแบบไหนมาฮะลองลองชิมน้ำก่อนเมื่อกี้เรารู้สึกเบาๆ ชัดเจนเบากว่า น้ำเนื้อค่อนข้างหนักแล้วก็มีรสชาติมีกลิ่นน้ำหมูเนี่ยจะเบานิดนึง เบาลงมาเลยอาจจะต้องปรุงเพิ่มแต่น้ำเนื้ออาจจะไม่จำเป็นต้องปรุงเลยนะดีเลยตอนแรกเราโฟกัสไปที่อะไรก๋วยเตี๋ยวเรือพอถึงร้านปั๊บ
โดดใส่เลยขาหัว
ได้ขาวัวก่อนเลยโอ้คุณดูดินี่ผมไม่ต้องตักนะผมแบะๆได้ไหม คุณดู ผมไม่เคยกินจริงๆเลยนะผมไม่เคยทานเลยข้าวขาวัวชามนี้ แปดสิบบาท อืมคุณเอ้ยคุณเอ้ยครับ กลิ่นเนี่ยค่อนข้างชัดนะข้าวขาวัวเนี่ยค่อนข้างชัดเลยถ้าใครไม่ชอบเนื้อจะจ๋าเลยก็อาจจะทานไม่ได้นะมีกลิ่นกลิ่นเนื้อไม่ใช่กลิ่นคาวนะเป็นกลิ่นของกลิ่นเฉพาะของเขาอะกลิ่นเนื้อแล้วแล้วตัวเนื้อเขาเขาตุ๋นมาแบบไม่ได้เปื่อยยุ่ยอะมันเปื่อยแบบเปื่อยมี texture กินได้ ผมว่าร้านนี้เขาติดเบาๆหน่อยรสชาติเบาบางอย่างเบาหลายอย่างนะมีตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูเบาตัวน้ำน้ำซอสก็ไอตัวเขาเรียกอะไรน้ำขาวัวก็ค่อนข้างเบาแต่ตัวเอ็นตัวอะไรเนี่ยเปื่อยมันไม่ได้เปื่อยแบบที่เรากินยุ่ยๆแบบหมูนะ มันจะมี texture ของมันเลย
ผมว่าถ้าเปื่อยรสเนื้อมันหายปะใช่ใช่มันต้องประมาณนี้
หาย มัน ก็อารมณ์หมูอะ ไปไปนู่นไหมไปดูอื่นไหม เคยเห็นใครทำไหม มีใครเคยทำไหม
ไอ้รังไข่เคยเห็นแต่กระเทียมเนี่ย
ถ้าเป็นผัดเผ็ด ผัดกะเพราแกงเผ็ด เราเคยเห็นถูกไหมแต่ไม่เคยเห็นใครเอามาทำเมนูเป็นไข่อ่อนผัดกระเทียมเคยไหมผมไม่เคยเจอนะเอาสำหรับตัวผมไม่เคยเจอแต่ว่าหลายคนอาจจะเคยทำเลยนะเพราะว่าอย่าลืมมันมีกลิ่นเขาเรียกกลิ่นคาวอยู่หน่อยๆล่ะ มาลองเลยผมอ่ะแล้วผมอ่ะ ชอบไอ้ของแบบประเภทเนี้ยพวกไก่อ่อนพวกเครื่องในไก่อะไรเงี้ยมา หนึ่งเลยฮะไม่มีกลิ่นคาวเขาใส่มาเฉพาะเลยนะ คือไข่อ่อนเขาไม่ได้ใส่ตัวที่เป็นรังไข่เหมือนกินมันกึบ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 แบบคือไข่แดงอ่ะ อร่อยมาฮะเมนูสุดท้าย เฮ้ยมีสองเมนูที่เราสั่งมาเราเห็นมันแปลกๆเมื่อกี้เราก็เลยคือจริงๆเรามีทำหลายร้านแล้วล่ะแต่ผมไม่เคยกิน
อะไร
ตำหมูกรอบก่อนจะไปตำหมูกรอบผมขอ กินปลาทูก่อนได้ไหมผมชอบดูกะเพราปลาทูเขาให้มาหนึ่งตัวเลยทอดแล้วก็เอาไปผัดเครื่องแล้วมาราดที่ตัวปลาทูเนาะ เฮ้ย เขาเหมือนเขาอ๋อเพราะเขาแหวะมาให้แล้ว
อ๋อกินง่าย
กินง่ายไม่ต้องแคะ เขาทำรสชาติกลางๆเพราะฉะนั้นผมว่าจะกินเข้มจะกินเผ็ดจะกินอะไรอ่ะให้บอกร้านเขาดีกว่าถูกไหมดีเลยครับไม่มีความเค็มเลยคือเป็นปลาทูดีอ่ะคุณดูชิ้นหืมตัวที่เขาให้มาผมว่าราคาก็ได้ละจะไปนั่งทำเองมั้ยล่ะข้าวครัวทอดไปได้กินเออหมดไปร้อย ลองหมูกรอบไหม เขากล้าขายส้มตำในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมั่นใจในฝีมือเขาแล้วนะ โคตรเข้ากันจริงๆมันมีขายหลายร้านนะหมูกรอบอ่ะผมไม่เคยสั่งกินผมคิดว่ามันไม่เข้ากันอยากรู้ใครเป็นคนคิดต้มตำหมูกรอบ ดูแล้วในความคุ้มค่าก็มาเทียบกันดูนะแต่ว่าสิบแปดบาทถามว่าถูกที่สุดไหมไม่ใช่แต่เราดูเรื่องปริมาณเนาะอาจจะไม่ได้คอนเทนต์ที่แบบเฮ้ยมันไม่ถูกที่สุดหรอกไม่ใช่แต่ว่าเรามาให้ดูปริมาณกัน
เพราะว่าสามบาทสี่บาทอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เรากินหมดแล้ว
ใช่
สิบแปดบาทเมื่อกี้ผมคิดว่าเฮ้ยสองชามกูยังไม่อิ่มบอกสามตั้งแต่ต้นคิดว่าเป็นสามชามถูกไหมจริงๆสองชามอยู่เลยนะ
พี่ว่าผมอ่ะถ้าพี่มากินสิบแปดบาทพี่กินกี่ชาม
สอง
แค่นั้นเลยเหรอ
เต็มที่แล้วสำหรับผมเต็มที่แล้วมาลองดูกันได้ครับสำหรับร้านตะแคงเรือเตี๋ยวเรืออยุธยาผมให้สโลแกนเขาใหม่ไหมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ได้มีดีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือก็ตามกันมาได้ครับจะอยู่แถวๆย่านบางบัวทองก็ฝากไว้ด้วยสำหรับร้านนี้นะครับก็เข้ามาลองดูกันได้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องจ่าต่อด้วยตื่นเต้นนะตอนนี้ TikTok มีล้าน sub มีล้านอะไร
ร้านวิว
ล้านวิวดีใจแบบดีใจตกใจอ่ะอ่าสำหรับ อี พี นี้ก็พอเพียงเท่านี้อิ่มแล้วด้วยเชื่อไหมว่าอิ่มแล้ว สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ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 
เอา จ่าต่อมาแล้วครับ